ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมรถอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ซูซูกิ Vitara นะครับ อันนี้มาจากอู่พี่ต้อมนะครับพี่ต้อมอะไหล่ Vitara นะฮะก็ได้แนะนำนะครับ แล้วก็ ให้เรามาทำสีนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมเป็นออกสี เทาๆนะฮะ วันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นสีเขียวนะฮะอันนี้ลูกค้าได้เลือกสีแบบนี้นะฮะ ผมว่าค่อนข้างจะสวยงามเลยครับ step ของเราที่การทำพ่นนะครับ ถอดพ่นหมดทุกชิ้นนะฮะเพื่อความสวยงาม นะครับ พ่นเพื่อความสวยงามถอดหมดเลยนะครับ แล้วก็ ถอดมาพ่นแล้วก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวมาให้ให้ชมด้านในก่อนดีกว่า นะครับ step ของเราก็จะถอดพ่นทั้งนอกทั้งในนะครับ นี่ ครับแบบนี้เลย ครับรถ รถรุ่นนี้น่าจะประมาณปีสองพันนะครับ ปีสองพันนะฮะแล้วเราก็เก็บรายละเอียด นะครับ สำหรับคนชอบนะครับ นี่ ผมเองก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับการใช้ก็ ขับสนุกนะครับขับสนุกแล้วก็เที่ยวได้ทุกที่ นะครับเที่ยวได้ทุกที่เลย ครับ ก็ ตอนนี้ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ ขนส่งไปที่อู่พี่ต้อมนะครับแล้วก็ไป ลงเครื่องนะครับแล้วก็เห็นพี่ต้อมบอกว่าคันนี้จัดชุดใหญ่ นะครับลงเครื่องแล้วก็ทำโอเวอร์ฮอนนะฮะ ชุดใหญ่แล้วก็ขอขอบคุณคุณต้อมนะครับที่ ไว้ใจผลงาน เจ เอฟ นะครับให้เราดูแลในเรื่องงานสีนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องอีกหนึ่งทีดีกว่า ครับเพราะว่าคันนี้สเต็ปมีห้องเครื่องด้วย นะครับสเต็ปมีห้องเครื่องด้วย ของเราจะใช้สีเป็นของนกแก้วนะครับแล้วก็แลกเกอร์เป็นนกแก้วเต็มระบบนะครับ นี่ อันนี้ห้องเครื่องนะครับ เสร็จแล้ว ครับ ถอดเครื่องอันนี้เอ่อได้ยกเครื่องมาเราก็ทำห้องเครื่องให้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ถ้าไม่ยกเครื่องก็อาจจะพ่นไม่ได้หมดนะครับ อันนี้แผ่นกันความร้อนลูกค้าได้ติดมาทีแรกนะครับก็เลย เราต้องพ่นนะครับก็เลยได้มีการลอกออกนะครับแล้วก็อาจจะติดใหม่หรือไม่ติดใหม่ก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วนะฮะ โอเค โอเคครับเรียบร้อย พร้อมส่งมอบนะครับคันนี้ Vitara สีเขียว โอเคครับ